โอ Hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในแบบ Anime Adventure เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็เป็นคลิปที่2เนาะคลิปที่2ของ แบบนี้นะครับทุกคนนะอ่ะเรามารีวิวตัวทางด้านของ เกมมี่มาเกมมี่เนาะเกมมี่นะทุกคนนะน้องชื่อเขาชื่อเกมมี่เนาะตัวนี้นะครับทุกคนนะตั้งแต่ตามนี้เลยนะทุกคนนะเป็น stat B A A นะทุกคนนะdamage B บวกระยะ A บวกนะทุกคนตีไอความเร็วการโจมตีอยู่ที่ A บวกนะทุกคนนะเป็น buff Reaper นะทุกคนนะก็จะเป็นตีบอสแรงขึ้นนะครับนะ เป็น ธาตุไอเป็นการโจมตีแบบเวทนะทุกคนนะเป็นธาตุแสงนะทุกคนนะประมาณนั้นเลยนะทุกคน ผมก็อีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะสำหรับกิมมี่นะทุกคนนะกิมมี่ กิมมี่ก็นี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ damage นี่อยู่ที่ 15,000 เลยนะทุกคนนะโอเคใช้ได้เลยนะทุกคนนะตีแรงใช้ได้เลยนะครับนะ ประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวตัวอื่นก็จะพยายามรีวิวไปให้หมดนะทุกคนนะก็จะพยายามรีวิวให้เยอะๆนะทุกคน ส่วน buff ที่ผมจะแนะนำของกิมมี่นะทุกคนนะเราไปดูตรงนู้นหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนะ เดินมาเดินมา Buff ที่ผมจะแนะนำนะทุกคนนะจะเป็นทางด้านของGod Speed นะทุกคนนะเพราะคิมมี่ตีช้านะทุกคนนะ DY นะทุกคนนะ DY ก็จะเป็นแบบ balance นะทุกคนนะเป็น buff balance เลยนะทุกคนนะ มี sniper อีกอันหนึ่งที่ใช้ได้นะทุกคนนะส่วนถ้าใครที่ลงมาหน่อยไม่มี regen นะก็จะทุกคนนะก็จะเป็นตีไว3นะทุกคนนะตีไว3นะประมาณนั้นหรือไม่ก็หมัดไปเลยหรือไม่ก็เพิ่มระยะไปนะทุกคนนะใช้ได้เลยนะพวกนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าดีหน่อยถ้าสมมุติว่าเนี่ยไม่มี regen ใช่ไหมดีหน่อยก็จะเป็นตีเร็วขึ้นนะทุกคนนะแต่ถ้ามี regen ขึ้นนะครับทุกคนก็จะเป็น God Speed Sniper แล้วก็ DY นะครับทุกคนนะ Reaper เนี่ยผมหาได้ แต่ว่ามันตีบอสแรงขึ้นนะ ผมแนะนำว่าก็ใช้ได้นะทุกคนนะโอเคเลย จากตัวที่ผมเอาไปเล่นดูนะทุกคนนะก็ไปลองเล่นดูมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะทุกคนนะกิมมี่ก็ของ EVO ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนแต่แพงใช้ของเยอะมากเลยนะทุกคนนะใช้ของกิมมี่นี่ใช้ของเปลืองที่สุดนะที่ผมทำมานะทุกคนนะตอนเนี้ยนะสำหรับรหัสใหม่ผมนะทุกคนนะก็แบบมันเปลืองนะเปลืองมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำซีรีส์ใหม่อีกด้วยเนาะก็เป็นซีรีส์ของ กากไปเทพเนาะของเกมนี้ด้วยนะทุกคนนะ Anime Last Stand เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะทุกคนแต่ช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะทุกคนนะ Anime Last Stand นะก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะถ้าผมไม่ได้ไปเล่นนะทุกคนนะ Anime Last Stand นะก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยอาจจะหลังปีใหม่ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับ Anime Last Stand นะทุกคนแต่ก็ของอันนี้ก็จะมารีวิวให้ครบก่อนนะทุกคนนะครบก่อนแล้วก็จะไปรีวิว Anime Last Stand ให้ครบเหมือนกันนะครับนะก็ไม่รู้ว่า Anime Last Stand เขาจะอัปเดตก่อนหรือเปล่านะทุกคนถ้าอัปเดตก่อนผมก็อาจจะไม่ได้ทำไอ ยูจินนะทุกคนนะจินวูนะทุกคนนะไอจินวูตัวนั้นนะทุกคนนะก็อาจจะไม่ได้ทำนะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวเลยดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงมานานแล้วโอเค let's go อ่ะโอเคนะทุกคนนะผมฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วเรามารีวิวกิมมี่เลยดีกว่านะทุกคนนะกิมมี่นะทุกคนนะค่าวางอยู่ที่ 1,500 นะทุกคนนะ เลเวล100นะครับทุกคนวางป้ายนะทุกคนนะการโจมตีของกิมมี่ดูดินี่เหมือนเป็นการปล่อยปืนออกไปนะทุกคนนะเหมือนเป็นการใช้ปืนยิงออกไปนะครับทุกคน นะ ปุ่มใช้ปืนนะทุกคนนะ ตัวนึงที่แปลกมากเลยนะทุกคนนะควินซี่ที่แปลกที่สุดนะแบบมีปืนด้วยนะทุกคนนะนั่นมันเสกปืนเหมือนกิลกาเมสเลยนะทุกคนนะกิลกาเมสใช้โซ่ใช่ไหมอันนี้ใช้ปืนนะทุกคน โอ้ใช้ได้เลยนะทุกคน มันแรงอยู่นะทุกคนตัวนี้ใช้ได้เลยนะทุกคนมือใหม่ก็ทำได้นะทุกคนนะแต่มันเปลืองหน่อยนะทุกคนนะเปลืองไปนิดนึงนะก็ลองไปคิดดูนะทุกคนนะว่าคุ้มค่าการทำหรือเปล่านะผมได้เอารีวิวมาให้ทุกคนดูแล้วเนาะก็ ลองไปดูเอานะครับทุกคนนะว่าคุ้มค่าไหมนะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะทุกคนนะผมบอก damage อะไรพวกนี้ไปหมดแล้วเนาะขั้นแรกนะทุกคนนะกิมมี่ขั้นแรกนะทุกคนนะ เพิ่มไปที่ 26,000 นะทุกคนนะตี7วิเท่าเดิมนะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่23นะทุกคนนะ ค่าอยู่ที่ 2,000 นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่2เพิ่ม damage ไปที่ 39,000 นะทุกคนนะ แล้วก็ลดเวลาการโจมตีมาเหลืออยู่ที่6วินะทุกคนนะ 6.5 วินะแล้วก็เพิ่มระยะมาที่27นะ ใช้ค่าอยู่ที่ 3,000 นะทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่3เพิ่ม damage ไปที่ 62,000 นะทุกคนนะ แล้วก็ตีเพิ่มระยะเพิ่มความเร็ว มันเพิ่ม cooldown การโจมตีมาอยู่ที่9วินะทุกคนนะแล้วก็เพิ่มระยะมาที่32นะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 4,500 นะทุกคนอัพไป อันนี้เป็นวงกลมนะทุกคนนะตอนแรกเป็นทรงกลวยนะทุกคนนะ เหมือนเป็นการใช้เหมือนกิมมี่มันเหมือนปล่อยตัวเองออกไปปะใช่ปะเดี๋ยวลองดูดิ เหมือนกิมมี่แยกล่างแล้วทุกคนนะแยกล่างแล้วก็ warp ไปแล้วก็ปล่อย beam ใส่นะทุกคนนะ น่าจะเหมือนเป็นการปล่อย beam จากตัวกลางตัวปะใช่ปะเดี๋ยวลองดูดิ เหมือนเขาติด beam ไปที่ตรงกลางตัวนะทุกคนนะแล้วก็ warp ไปนะทุกคนแยกล่างแล้วก็ warp ไปปล่อย beam ใส่นะทุกคนนะ โอเคใช้ได้นะทุกคนนะการโจมตีแต่ว่าตีช้าไปนิดนึงนะครับทุกคนนะตีช้าไปนิดนึงนะแล้วก็ ตีช้าแล้วก็ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นด้วยนะทุกคนวงก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะทุกคนนะ ขั้นต่อไปขั้นที่4เพิ่มเลยมาที่ 93,000นะทุกคนนะ ความเร็วการโจมตีอยู่ที่เท่าเดิมนะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่35นะทุกคนนะใช้ค่าไปที่ 5,000 นะทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่5เพิ่ม damage ไปที่ 124,000 นะทุกคนนะลดเวลาการโจมตีมาที่8วินะทุกคนนะ8.3 วินะทุกคนเพิ่มระยะไปที่36นะทุกคนนะใช้ค่าไปที่ 6,500 นะทุกคนนะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 6 นะทุกคนขั้นที่ 6 เพิ่มได้มาที่ 10,000 ไอ้187,000นะทุกคนนะแล้วก็ความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่ 37 นะทุกคนใช้ค่าอยู่ที่ 75,000นะทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่ 7 นะทุกคนขั้นที่ 7 เพิ่มเลยมาที่ 374,000นะทุกคนนะตี 13 วิโอ้โหตีนานมากเลยนะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่ 39 นะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 20,000นะทุกคนอัพไปนะเฮ้ยอันนี้วงใหญ่ใช้ได้นะทุกคนนะการโจมตีเป็นยังไง อะ มันเป็นการเรียกอุกกาบาตมาจากฟ้าปะใช่ปะ เดี๋ยวลองทำใหม่ดิ นะไหนลองดูดิ เหมือนการเรียกเสกอุกกาบาตลงมานะทุกคนนะระเบิดใส่นะทุกคนนะเป็นฮิตเดียวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะมอนมันก็ไม่ได้เก่งด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองตีใหม่ดิ ปึ้มนะทุกคนนะเสกอุกกาบาตนะทุกคนก็ใช้ได้เลยทุกคนนะวงใหญ่นะทุกคนแต่ผมไม่รู้กี่ฮิตนะทุกคนนะ เพราะมอนไม่ได้เก่งด้วยนะทุกคนนะอ่ะ ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วเนาะขั้นสุดท้ายเพิ่มได้มาที่ 420,000นะทุกคนนะใช้ได้นะ damage ใช้ได้แต่ที่ช้าไปนิดนึงนะทุกคนนะระยะโอเคเลยนะทุกคนนะอ่ะเพิ่ม damage ไปที่ 420,000นะทุกคนนะตี 13 วินะทุกคนนะตี 13.8 วินะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่ 43 นะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 25,000นะทุกคนอัพไปนะ กิมี่นะทุกคนวางได้ประมาณ4ตัวนะทุกคนนะนี่4ตัวนะประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่ ใช้ได้เลยนะทุกคนนะวางได้4ตัว ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลอง buff กันหน่อยดีกว่านะทุกคนนะวินดี้เนาะใช้ลองวินดี้นะ วินดี้ วางไปนะทุกคนนะวางวินดี้ไป ใช้ประมาณ3ตัวป่ะผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะใช้สัก4ตัวแล้วกันการันตีหน่อย นะทุกคนนะขี้เกียจทำใหม่นะ ลอง buff กันเลยดีกว่าขั้นแรกนะทุกคนนะเพิ่ม 30% ขั้นที่2เพิ่มไปอีก64เพิ่มไปอีก100นะทุกคนนะ 100% ได้ damage อยู่ที่ 840,000นะทุกคนนะถ้ามี buff ของกีฟีดก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200,000นะทุกคนนะใช้ได้นะทุกคนนะแรงแบบ over ดีนะทุกคนนะแต่ว่าตีช้าไปนิดนึงนะด้วยความที่ว่ามันแรงแต่ก็ต้องแลกด้วยตีช้านะทุกคนนะก็โอเคนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะใช้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับกิมมี่นะทุกคนนะกิมมี่ก็โอเคไม่กาก ใช้ได้นะทุกคนนะแบบไม่ใช่ว่าแย่เกินไปนะทุกคนนะมันแบบโอเคเลยนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด Share กด SUBSCRIBE ผมด้วยนะทุกคนนะและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะทุกคนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะทุกคนนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะทุกคนนะ คอยติดตามกันด้วยนะทุกคนนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ บาย